สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีพาเลาะอยู่แถวถนนมิตรภาพนะคะ มุ่งหน้าสู่โคราชเนาะ ตีเองก็กลับมาจากสระบุรีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ตีจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนึงนะคะ ที่คอมเมนต์มาถามตีว่าชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ เกี่ยวกับเมืองไทยนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นคำถาม อันนี้คือเป็นคำตอบส่วนบุคคลของตีนะคะ อันนี้คือเป็นคำตอบเฉพาะตีเองนะคะ แต่สำหรับคนอื่นตีไม่รู้เนาะ จากความคิดแต่ก่อนของตีนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปด้วย แล้วฟังคำตอบของตีไปด้วยนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เลาะชมบรรยากาศอยู่บนถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่โคราช หรือว่านครราชสีมาเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้คือโครงการก่อสร้างนะคะ ถามว่าชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ หรือว่าเมืองไทย อันนี้ตีก็ขอตอบเฉพาะความคิดของตีนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยนะคะ เคยคิดว่านะคะ แต่ก่อนที่ยังไม่มีครอบครัวเนาะ อันนี้ แต่ก่อนที่ยังไม่มีครอบครัวตีเองคิดว่าชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ตีคิดว่าสำหรับความตอบของตีนะคะ คืออาจชอบเงินนะคะ เพราะว่าอะไร หลายๆ คนเนาะ ชอบเงินของเมืองไทย เพราะว่าอะไร เงินนะคะ คือแรงบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจที่เราอยากจะมาทำงาน คือความคิดแต่ก่อนน่ะ เงินของเมืองไทย หรือว่าเงินของประเทศไทยอะ เงินบาทน่ะ ทำไมมันมีค่ามากนะคะ ทำไมมันถึงมีค่ามีราคาขนาดนี้เนาะ แต่ก่อนไปแลกเงินลาว แต่ก่อนนะคะ ตอนที่ตีมาใหม่ๆ นะคะ 1,000 บาทเท่ากับ 250,000 กีบเนาะ สมัยนั้นก็คือว่ามีค่ามีราคามากๆ ค่าแรงถือว่าแพงมากเลยนะคะ ตีมาตอนนั้นค่าแรงวันละ 250 เนาะ 250 อยู่บ้านตีตอนนั้นค่าแรงวันละ 25,000 กีบ 50,000 กีบนะคะ แต่ว่าดันมาเจอค่าแรงอยู่ประเทศไทยวันละ 250 275 ตอนนั้นตีมานะ คือว่าเงินเพิ่นคือมีค่ามีราคาแท้ หาเงินวันหนึ่งได้ 250 ก็วันหนึ่งก็ โอ้โห 1,000 ต่อ 250,000 ก็ 100 ต่อ 50,000 กีบเนาะ 25,000 นะคะ 25,000 ก็ 100 ก็ 200 กับ 50 75,000 นะคะ วันหนึ่งหาเงินได้ 75,000 กีบนะคะ อันนั้นคือความคิดแต่ก่อนเนาะ คือชอบเงินนะคะ ชอบค่าแรงนะคะ เพราะว่าเราแต่ก่อนเราบ่ทันมีครอบครัวอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นสมัยเป็นโสดนะคะทุกคนเนาะ ก็คืออยากได้เงิน อยากจะได้เงินส่งเงินกลับบ้าน อันนี้คือความคิดของตีแต่ก่อนนะคะ ตีเล่าให้ฟังนะคะ คืออยากได้เงิน อยากจะมาทำงานหาเงินเยอะๆ ส่งเงินกลับบ้านให้ครอบครัว ให้พ่อให้แม่นะคะ ได้ดูแลตัวเองแล้วก็ไปใช้หนี้ใช้สิน คือความคิดนะคะ สองนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เดี๋ยวนี้นะคะ คือตีชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ตีชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ ชอบการพัฒนา โดยเฉพาะการพัฒนาถนนหนทางนะคะ ตีชอบมาก คือส่วนใหญ่เนาะ ถ้าพูดตามตรงตีจะรีวิวเกี่ยวกับถนนหนทางอยู่ประเทศไทย คือชอบการพัฒนา คือเพิ่นจะพัฒนาตลอด พัฒนา จะมีสิ่งใหม่ๆ ออกมาให้เราได้ดูได้เห็นได้สัมผัส คือตีถ่ายภาพแต่ละภาพออกมานะคะ ได้ให้เห็นถึงการพัฒนา ดูการเปลี่ยนแปลงของถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนทางไปไร่ไปนา ถนนทางตามเขตชนบทนะคะ หรือว่าจะตามทางเข้าปงเข้าป่า หรือว่าทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะคะ ตีชอบความเป็นธรรมชาติของเมืองไทยนะคะ ตีไปรีวิว ตีได้ไปสัมผัสหลายๆ สิ่งหลายอย่าง ที่สำคัญตีชอบอะไร ตีชอบความเป็นเสรีภาพ หรือว่าเขาเรียกว่าความเสมอภาพของคนไทยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตีได้สัมผัสคือแม่ค้าชาวขายอยู่ที่เมืองไทยเนาะ อันนี้คือตีเล่าให้ฟังนะคะ ตีไม่ได้ติเตียนอะไรใครนะคะ ตีชอบ คือไม่ได้เปรียบเทียบอะไรนะคะ ตีชอบการขายข้าวขายของของคนไทยนะ อันนี้คือตีพูดตามความคิดนะคะ สิ่งที่ตีได้สัมผัส คือคนไทยน่ะจะมีความเสมอภาพอะไร คือจะเป็นคนต่างชาติ หรือจะเป็นคนต่างด้าว หรือว่าจะเป็นแรงงาน หรือว่าจะเป็นคนทุกข์ คนมีเงินมากเงินน้อยอะไร คนรวยคนจนน่ะ ที่เข้าไปซื้อข้าวซื้อของ คือราคาเขาจะขายเป็นเอกฉันท์ คือสมมุติว่าเราไปซื้อข้าวกล่อง กล่องละ 20-30 บาท คนรวยมาซื้อก็ 20 คนต่างด้าวไปซื้อก็ 20 คน และคือเพิ่นเรียกว่าติดราคงราคาให้ขายให้เราได้อยู่ได้กินนะคะ คือราคาเป็นเอกฉันท์ คือเป็นกลางเลย จะไม่ขายหลุดขายผ่อนขายอะไร แล้วแต่นะคะ คนที่ไปซื้อไม่ว่าจะเป็นคนรวยก็ขายราคาเดียวกันหมด คนจนไปขาย คนมีเงินมากเงินน้อยนะคะ ไปซื้อก็ราคาเดียวกันหมดนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากบางคนนะคะ แม่ค้าบางคนที่อยู่บ้านน้องตีนะคะ อันนี้คือบางคน ย้ำว่าแม่ค้าบางคนนะคะ นั่นแหละค่ะ อยู่ที่เมืองไทยเพิ่นจะติดราคาให้เราเห็นเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ ตีชอบความเป็นเสรีภาพอยู่ที่เมืองไทย คือเสรีภาพอะไร ถ้าเราทำอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทย เช่นการไปเล่นไปเที่ยวนะคะ หรือการเดินทางของตีแต่ละพื้นที่นะ ตีไปได้ทั่วประเทศไทย ขอเพียงมีเงินเติมน้ำมันนะคะ จะไปนอนที่ไหนก็ได้ ถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราไปนอนอยู่วัดก็ได้นะคะ หรือจะไปนอนตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่นจัดสรรให้ก็ได้ โดยไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ โดยไม่มีตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่เข้าไป ถ้าเพิ่นเข้าไปคือเพิ่นเข้าไปดูแลความปลอดภัย ไปตรวจดูความปลอดภัย ให้ความสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวนะคะ คือไม่ได้เข้าไป เพิ่นเรียกว่าไปปรับใหม่หรือว่าไปโน่นไปนี่ละค่ะ อย่างที่พี่ๆ FC หลายๆคน อย่างที่คนไทยเคยไปลาว อาจจะบางคนอาจจะนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเจอแบบขูดฮีด ไถเงินอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมีหลายๆข่าวออกมาจากฝั่งลาวนะคะ อันนี้เรื่องจริงเท็จแค่ไหน พี่ๆ FC คนไทยอาจจะรู้ดีกว่าตีอีกนะคะ แต่ตีเองยังไม่เจอนะคะ แต่ว่าตีขอเล่าประสบการณ์ที่ตีได้เดินทางท่องเที่ยวประเทศไทย ตีไปแทบจะทุกที่เลยเนาะ อย่างภาคเหนือ แล้วก็อย่างภาคใต้ที่ตียังไม่ได้ไปนะคะ ตียอมรับเลยนะคะ ตีมาเที่ยวที่เมืองไทยมีสิทธิเสรีภาพที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะ ไปที่ไหนก็ได้ ขอเพียงเรามีเงินเติมน้ำมันนะคะ ขอเพียงว่าเราทำให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของเพิ่นเนาะ อยู่ภายใต้กฎระเบียบของเพิ่นนั่นแหละค่ะ ทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วเราจะไปได้ทุกที่ทุกพื้นที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ และที่สำคัญนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตีชอบคือน้ำใจของคนไทยเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน น้ำใจของคนไทยนะคะ เป็นน้ำใจที่มีรู้จักแบ่งปัน อย่างเช่นที่ตีวันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องตอนนี้ก่อน ตีจะพาแวะทุกคน พาแวะ เพิ่นเรียกว่าไร่สตรอเบอรี่อะไรอะ มิตรภาพนะคะ ซึ่งตีเองจะพาเข้าไปชมสวนดอกไม้นะคะ เข้าไปชมสวนดอกไม้เสีย 20 บาทนะคะ ชมสวนดอกไม้แล้วก็ที่เป็นเขียวๆนั่นก็คือสตรอเบอรี่ที่เพิ่นกล้าออกมา หรือว่าเพิ่นเรียกว่าเบี้ยสตรอเบอรี่ก็แล้วกันเนาะ ยังไม่มีหมาก ซึ่งเพิ่นขายอยู่ที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ ใครที่ผ่านมาถนนมิตรภาพจะเห็นความสวยความงามนะคะ ริมถนนนะคะ ริมถนนเราสามารถแวะเข้ามาเที่ยวมาชมได้ เสียแค่ 20 บาทเข้าไปได้ทั่วเลยนะคะ ดูค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็มาพูดถึงนะคะ ตีเองชอบความมีน้ำใจของไทย คนไทยชอบความมีระเบียบวินัยนะคะ ตีเห็น ซึ่งตีเองได้ไปงานต่างๆ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ เห็นคนไทยนะคะ เพิ่นมา เพิ่นเรียกว่าอะไร รู้จักแบ่งปันกันนะคะ อย่างเช่นทำโรงทานอย่างเงี้ยค่ะ ทำขนมนมเนยมาแจก ซื้อข้าวซื้อของมาแจก ซึ่งคนไทยถามว่ารวยไหม ไม่รวยค่ะ ไม่รวย แต่มีกินมีใช้ รู้จักใช้ รู้จักแบ่งปันกันนะคะ ถามว่ารวยไหม ไม่รวยค่ะทุกคน แต่คนไทยอ่ะรวยน้ำใจนะคะ ถึงจะไม่รวยเราก็สามารถแบ่งปันกันได้ ทำบุญทำทาน ทำของอยู่ของกินไปแจกข้าวแจกของกันแบบสมทบกันอย่างเงี้ยเนาะ หลายๆคนนะคะ ออกช่วยกันแล้วก็มาตั้งโรงทาน แจกของอยู่ของกินให้คนที่มาเล่นมาเที่ยวนะคะ หรือว่ามาจัดงานในวันนั้นนะคะ มาร่วมงานในวันนั้นได้อิ่มท้องอิ่มบุญและก็อิ่มใจนะคะ แบ่งปันกันไปได้เท่าที่แบ่งปันกัน และคนไทยจะสอนลูกสอนหลานนะคะ ให้รู้จักมีระเบียบวินัย ปลูกจิตสำนึกให้ รู้จักเป็นคนรับและต้องรู้จักเป็นคนให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะรับอย่างเดียวนะคะ คนไทยจะสอนลูกสอนหลานให้รู้จักเป็นคนรับและรู้จักเป็นคนให้รู้จักแบ่งปันและเวลาอยู่เวลากินกินเสร็จแล้วให้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนี่คือนิสัยของคนไทย ปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆตั้งแต่เริ่มรู้จักนะคะ เริ่มรู้จักกินแล้วไป เริ่มรู้จักเขาเรียกว่ารู้จักสื่อสารรู้จัก ทิ้งขยะหรือว่าเวลาเรากินแล้วให้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง เอาของอยู่ของกินที่เรากินหรือว่าเศษถุงหยุกถุงยางหลังจากเรากินขนมแล้วนะคะ หรือว่าเป็นขวดพลาสติกอะไรเนี่ยเรากินแล้วให้เอาไปทิ้งขยะ อย่าทิ้งให้เป็นภาระของคนอื่น และอย่าทิ้งให้เป็นภาระของสังคมนะคะ คือเขาจะสอนให้เด็กๆรู้จักทิ้งให้เป็นที่เป็นทางไม่ว่าจะเป็นขวดรู้จักแยกขยะเด็กน้อยสมัยนี้บอกได้เลยว่า เด็กไทยรู้จักแยกขยะมากกว่าตีอีกนะคะ ตีเองยังไม่รู้จักเลยนะคะ ว่าจะแยกขยะเอาขยะไปทิ้งถังไหนถังไหนที่เพิ่นจะแยกไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะขยะเปียกทิ้งอย่างหนึ่งขยะ ขวดแก้วเนี่ยเพิ่นก็จะทิ้งอีกถังหนึ่งแล้วก็จะเป็นพลาสติกเป็นอะไรเพิ่นก็จะแยกออกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแล้วเข้าที่ตีเห็นลูกเห็นหลานทำทุกวันนี้นะคะ เด็กไทยจะมีระเบียบวินัยคนไทยจะมีระเบียบวินัยมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ตีรู้สึกนะคะ ตีรู้สึกคือประเทศไทยนะคะ หรือว่าเมืองไทยเปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของตีนะคะ ซึ่งตีเองเดี๋ยวนี้เนาะก็มีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย มีแฟนเป็นคนไทย อันนี้คือความคิดส่วนบุคคลของตีนะคะ แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันเนาะพี่ๆ FC ทุกท่าน คนลาวก็มีหลายคนหลายล้านคนนะคะ อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ตีเองก็อยากบอกว่าตีเองได้รู้สึกว่าประเทศไทยเหมือนบ้านหลังที่สองของตีเป็นทั้งที่อยู่อาศัย เป็นทั้งพื้นที่ทำมาหากินนะคะ เป็น ญาติพี่น้องเนาะตีเองก็มีลูกมีผัวอยู่ที่นี่ก็ถือว่าประเทศไทยหรือว่าเมืองไทยเป็นบ้านหลังที่สองของตีซึ่งชอบ อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยชอบทุกอย่างที่เป็น เมืองไทยและประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะชอบความอุดมสมบูรณ์และก็ชอบหาประสบการณ์หลายๆอย่างที่อยู่เมืองไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยและประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตีเองยังต้องเสาะหาและเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะนั่นแหละค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะวันนี้นะคะตีเองก็จะพาเลาะพาดู พาชมสวนดอกไม้นะคะ เกี่ยวกับการเกษตรอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละค่ะ ประเทศไทยนี่แหละค่ะ เมืองไทยนะคะ ทุ่งดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศดีๆ นะคะ ฟังเสียงพิณเพราะๆ ไปพร้อมๆ กันนะคะ นั่นแหละค่ะ มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ตีก็มานำเสนอเปลี่ยนบรรยากาศมาทุ่งดอกไม้สวยๆ นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านผ่อนคลายอารมณ์เนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน เดี๋ยวต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้อนรับ เรียกว่าอะไร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อีกไม่นานก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เฒ่าแก่ไปอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ สวยงามมากๆ เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ